สวัสดีตอนเช้าครับดูเขาคึกแต่เช้าเลยวันนี้ ไป คึกคักแต่เช้าเลย เอาละเอาละ <laughs> โอ้โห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 คุณชาย มาทางพี่ลูกมาทางพี่ ที่เก่าเวลาเดิมหาที่ฉี่ เอ้ยไม่ล้มแล้วนะครับฉี่ปกติแล้ว ดีแต่ยกขาไม่ได้ อ่ะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย วิ่งเร็วเลยเขาอ่ะ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ โอ้โหนำหน้าเร็วเลย ไปไหนไปไหนจะไปไล่ไกลเพิ่นไหมลูกมาทางพี่ ทางนี้ครับทางนี้ครับ ทุกทีต้องให้พ่อออกเดินนำหน้าก่อนนะนี่ไม่ได้ออกนำหน้าแล้วเขาออกหน้าพ่อละ สดชื่นตอนเช้าสดชื่นตอนเช้าเช้านี้อากาศดีครับ เอามา ทางนี้เร็วทางนี้เร็ว อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวา มาทางพี่มาทางพี่เร็วเร็ว ทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ ทางพี่ทางพี่ทางพี่ เร็ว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  มามามา มาในแม่ล่ะไปว่านี่ยังมาหัน หาที่ฉี่บ่จบบ่สิ้น เอ้ยคักอยู่ดอกเพิ่น เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อล่ะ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 เอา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  โอ้วันนี้กินยาอะไรเนี่ยฮะ วันนี้ปีโป้กินยาอะไรครับ เจ้าหมูน้อยกินยาอะไร คึกขนาด นักสำรวจน้อย ไป เอามาเร็ว สำรวจเสร็จยัง สำรวจเสร็จยัง มามามาทางนี้ทางนี้ เร็ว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  พี่พ่อไปแล้วเด้อ มาเด้อมาเด้อ <coughs> มาแม่มาแม่ สำรวจอีหยังไปหาสำรวจในป่ากัน ฮะ อะไรพิกเกอร์เห็นไหมพิกเกอร์ อย่าไปขู่กันเด้ออย่าไปขู่กันเด้อ พิกเกอร์น้อย ไป เนี่ยละสิวิ่งอย่างเดียวอ่ะ วิ่งอย่างเดียวเนี่ยละสิ มามามา มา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  มาพี่มาพี่มาพี่ <coughs> ปึ๊บปั๊บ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  ว้ายพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะมาทางนี้นะอาบแดดพี่นะ พี่โป้อาบแดดครับ ทางพี่เร็วทางนี้เร็ว ทางนี้เร็วครับ พี่โป้มีเพื่อนใหม่ด้วย มามามา พี่โป้มีเจอเพื่อนใหม่อีกแล้ว นักเลงคุมซอยครับ เอาเดิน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  ไป มาเลยมาเลย วิ่งอย่างเดียวจนเหนื่อยแล้วครับ อุ้ยเห็นน้ำตกเห็นน้ำตก เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยก็ขึ้นบ้าน ถ้าเหนื่อยแล้วก็ขึ้นบ้านครับ อีพ่อนี่เราเมียเราได้บั่น ถ้าบักหลายยางข้างหลาย นี่จะแลนเนาะ อาบแดดอาบแดดกันอาบแดดกันเพิ่ม ว่าล่ะว่าล่ะบิดหน้าบิดหลัง กึบ หยุดเลย บ่ไปแล้วเด้บ่ไปแล้วเด้ รถมารถมารถมา แน่ อ่ะ อีดะอีดะอีดะอีละอีละอีละ อีละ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  ว้า ว้าว้า ว้า ฮึบ มาทางนี้มาทางนี้ เฮ้ยลิ้นห้อยแล้วครับ เล่นเหนื่อยแล้วครับ ขอบคุณมากมากครับ เหนื่อยแล้วครับอ่ะจับต่อ จับต่ออีกโอ้โห คึกขนาด คึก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  ว่าล่ะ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  โอ้โห ขอบคุณ FC นะครับทุกท่าน โอ้โหวิ่งป๋อเลย อึ๊บอึ๊บ โอ้โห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  ตามไม่ทันเลย สุขภาพแข็งแรงขึ้นทุกวันครับ ปีโป้แข็งแรงขึ้นทุกวันเลยช่วงนี้ โอ้โห เดี๋ยวเขาวิ่งอย่างเดียวเลย ไม่เหยาะไม่เดินแล้วนะเดี๋ยวนี้ใช้วิธีวิ่งอย่างเดียวเพื่อละเพื่อละเพื่อละ คึกขนาดเลยหมูน้อยอ่ะ หมูน้อยคึกขนาดเลยว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ล้มด้วย มาทางนี้ พอแล้วมั้ง ไอ้สิงโตก็ไอ้เสือไปใส่มา มื้อนี้ไม่มีหมูแหลนเลยว่ะมื้อนี้แม่ ขอบคุณครับ